สวัสดีครับ พบสัมมาพาคุยกับน้าต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ สิบสอง ครับ ตอนที่ สิบเอ็ด ผมได้พูดถึงเรื่อง วันหยุด ซึ่งวันหยุดมีวันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดตามประเพณี วันหยุดพักผ่อนประจำปี ตอนนี้ต่อเนื่องกันครับ เพราะตอนนี้เป็นเรื่องของการทำงานล่วงเวลา และการทำงานในวันหยุดครับ ว่ากฎหมายมีหลักเกณฑ์ไว้อย่างไร ท่านใดต้องการรับทราบตอนใหม่ๆ ซึ่งผมได้ลงเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ กรุณากดติดตามไว้ครับ เวลามีตอนใหม่ๆลงท่านจะได้รับทราบ กดไลค์นะครับ แล้วก็แชร์ต่อให้คนที่ท่านรักด้วยครับ สัมมาพาคุยกับน้าต่อครับ ในเรื่องของการทำงานล่วงเวลาและการทำงานในวันหยุดนะครับ ผมดึงเอาคำนิยามที่มีกล่าวไว้ในมาตราที่ห้า พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมาให้ทราบกันครับ วันหยุดคืออะไรครับ มีกล่าวไว้ก็คือว่าวันที่กำหนดให้ลูกจ้างหยุดประจำสัปดาห์ หยุดตามประเพณี หรือหยุดพักผ่อนประจำปีที่ผมนำเสนอในตอนที่ สิบเอ็ด นะครับ การทำงานล่วงเวลาคืออะไร คือการทำงานนอกหรือเกินเวลาทำงานปกติครับ ผมได้พูดไปแล้วนะครับ เรื่องการทำงานปกตินะครับ หรือเกินชั่วโมงทำงานในแต่ละวัน ที่นายจ้างลูกจ้างตกลงกันตามมาตรา ยี่สิบสาม ก็คือเวลาทำงานปกตินะ คือมาตรา ยี่สิบสาม ที่ผมนำเสนอในตอนที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็คือการทำงานล่วงเวลาสรุปก็คือการทำงานนอกหรือเกินเวลาทำงานปกติ หรือเกินชั่วโมงทำงานในแต่ละวัน หมายความว่าไงครับ นอกเวลาทำงานปกติก็คือ ถ้าคุณระบุเวลาทำงานปกติเขาคือ แปดโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกา พักเที่ยงถึง สิบสองนาฬิกานะฮะ ถึง สิบสามนาฬิกาก็คือ ถ้านอกเวลา แปดนาฬิกา หรือนอกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พวกนี้แหละครับ เป็นนอกเวลาทำงานปกติ เกินเวลาทำงานปกติคืออะไร คือเขาทำงานแล้วครับ แปดชั่วโมง แล้วคุณให้เขาทำต่อ นี่แหละครับ คือล่วงเวลา overtime เลยครับ คือเกินเวลานี่แหละครับ หรือเกินชั่วโมงทำงานในแต่ละวัน ทำไมนี้เขาถึงใช้คำว่าเกินชั่วโมงทำงานในแต่ละวัน เพราะบางครั้งมีการกำหนด ไม่ได้กำหนดเวลาเข้าทำงาน แต่กำหนดเป็นชั่วโมงทำงานนะครับ ที่ผมเคยเรียนไว้นะครับ บางครั้งมันไม่สามารถระบุ เวลาชัดเจนตามเข็มนาฬิกาได้เลยกำหนดว่าการทำงานเป็นชั่วโมงต่อวัน เพราะนั้นถ้าเกินกว่าชั่วโมงต่อวันในงานปกติคือแปดชั่วโมง แปดชั่วโมงครึ่งนี่ครึ่งชั่วโมงก็เป็นการทำงานล่วงเวลา ตามความหมายของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานแล้วครับ ล่วง คือนอกหรือเกินเวลาทำงานปกตินะครับ คำนิยามต่อไปก็คือคำว่าค่าจ้างในวันทำงานครับ ก็คือค่าจ้างที่จ่ายสำหรับการทำงานเต็มเวลาทำงานปกติครับ นี่นะฮะ นิยามของค่าจ้างในวันทำงานคือค่าจ้างที่จ่ายสำหรับการทำงานเต็มเวลาทำงานปกติ ปกติคือแปดชั่วโมงนะครับ ถ้างานอื่นๆที่เป็นงานเสี่ยงภัยก็เจ็ดชั่วโมง อ่าคำนิยามต่อไปค่าล่วงเวลา ค่าล่วงเวลาคือเงินที่นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้างเป็นการตอบแทนการทำงานล่วงเวลาในวันทำงาน เงินเท่านั้นนะครับ จ่ายเป็นนาฬิกาไม่ได้ จ่ายเป็นลูกสาวก็ไม่ได้ เว้นเสียแต่ คุณมีตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่น ถ้าไม่ตกลงกันต้องเงินเท่านั้นทำงานในไทยก็จ่ายเป็นเงินไทยหรือตกลงจ่ายเป็นเงินอื่นก็แล้วแต่ เพราะส่วนหนึ่งอ่ะในเรื่องของ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานก็อิงมาในเรื่องของกฎหมายแพ่งด้วยนะครับ ค่าทำงานในวันหยุดคืออะไร คือเงินที่นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้างเป็นการตอบแทนการทำงานในวันหยุด ในวันหยุดคืออะไรบ้างครับก็วันหยุดประจำสัปดาห์วันหยุดตามประเพณีและก็สามคือวันหยุดพักผ่อนประเพณี อันสุดท้ายคือค่าล่วงเวลาในวันหยุดครับ คือเงิน ที่นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้างเป็นการตอบแทนการทำงานล่วงเวลาในวันหยุด ตรงนี้ผมฝากหน่อยครับ หลายๆท่านที่เป็นลูกจ้างมักจะเข้าใจผิดหรือนายจ้างบางท่านหรือ คนที่ทำงานบริหารงานบุคคลหรือ เอช อาร์ อาจจะมีเข้าใจผิดอีก การทำงานปกตินะครับ ในสัปดาห์หนึ่ง งานทั่วไปวันละแปดชั่วโมงทำต่อจากแปดชั่วโมงก็คือ ล่วงเวลาครับหรือชอบเรียกกันว่า overtime หรือ โอ ที ตอนนี้วันหยุดถ้าสัปดาห์หนึ่งวันหยุดประจำสัปดาห์ของคุณ คือ วันอาทิตย์คุณให้เขาไปทำงานวันอาทิตย์ตอนแปดโมงเลิก สิบเจ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงเย็น คือการทำงานในวันหยุดครับ แต่ถ้าวันหยุดคือวันอาทิตย์นั้นวันหยุดประจำสัปดาห์คุณให้เขาทำงานต่อไปอีก เขาเรียกว่าล่วงเวลาในวันหยุดครับ ไม่ใช่อะไรก็ตามพร่ำเพรื่อใช้คำว่า โอ ที โอ ที หมดบางคนออกไปทำงานวันอาทิตย์ไปทำอะไรไปทำ โอ ที ออกแต่เช้ากลับมาสี่ทุ่มก็ โอ ที เป็นการทำงานวันหยุดและทำงานล่วงเวลาในวันหยุดต่อครับ อัตราการจ่ายมันแตกต่างกันนะครับ ฝากด้วยครับเรียกให้มันถูกครับไม่ใช่ว่าถ้าเกินห้าโมงเย็นเกินเวลาทำงานปกติเป็น โอ ที พร่ำเพรื่อไม่ใช่นะครับ คราวนี้เรามาดูหลักเกณฑ์การทำงานล่วงเวลาซึ่งกำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบสี่ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานครับ ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาในวันทำงาน เว้นแต่กรณีต่อไปนี้ หนึ่ง ลูกจ้างต้องยินยอมก่อนเป็นคราวๆไป สอง ลักษณะหรือสภาพของงาน ต้องเป็นอย่างนี้ครับผมแยกมาเป็น สองจุดหนึ่ง ต้องทำติดต่อกันไปถ้าหยุดจะเสียหายแก่งานหรือ สองจุดสอง เป็นงานฉุกเฉิน หรือ เป็นงานอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง หรือ สองจุดสี่ นายจ้างอาจให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาได้เท่าที่จำเป็น ทั้งหมดที่ผม นำเรียนท่านเนี่ยนะฮะผมจะกล่าวสรุปง่ายๆสั้นๆเลยครับ ตามหลักของมาตรา ยี่สิบสี่ แล้ว เขาห้าม ให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลา หลักเลยคือห้าม ยกเว้นคือหนึ่งได้รับการยินยอมเป็นครั้งครั้ง ของลูกจ้าง ครั้งครั้งคืออะไร ให้ทำวันนี้คุณต้องให้ลูกจ้างเซ็นยินยอม เราชอบคุยว่าเนี่ยวันเนี้ย เขาสั่งให้ทำ โอ ที เขาสั่งก็ใช่แต่คุณยินยอมไหม อ่าคุณก็เซ็นยินยอมเพราะนั้นจะมีนายจ้างหรือบริษัทหลายบริษัทต้องให้เซ็นเอาไว้ เซ็นใส่เอกสารว่ายินยอมด้วยปากเปล่าไม่ได้ บางทีกลับไปบ้านนึกได้ก็ไม่เอานึกได้ก็เอาอะไรก็ไม่รู้คนเรานะ เพราะนั้นจึงต้อง ยินยอม อันนี้แนะนำนะครับให้ยินยอมเป็นเอกสารหลักฐาน ที่สำคัญนะครับเมื่อคุณเซ็นยินยอมแล้ว แล้วคุณไม่ทำอ่ะคุณจะไปเข้าในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาจะว่าคุณละทิ้งหน้าที่นะครับเพราะนั้นถ้ายินยอมแล้วมีเหตุสมมีเหตุอะไรที่มันปัจจุบันทันด่วนทำไม่ได้ก็แจ้งเขานะครับขออนุญาตว่า ทำไม่ได้นะฮะ ข้อสองก็คือสภาพของงาน ที่ต้องให้ทำล่วงเวลานะหลักคือห้ามทำล่วงเวลานะครับนายจ้างเว้นแต่หนึ่งลูกจ้างยินยอมสอง สภาพของงานต้องทำติดต่อไปถ้าหยุดจะเสียหายแก่งาน งานอะไรก็ตามที่ มันผ่านมาแล้วเช่น conveyor มันผ่านมาผ่านไปอย่างนี้ ไอ้ตรงหัว ลายการผลิตเนี่ยมันหยุด แต่ท้ายมันยังหยุดไม่ได้ นะครับหรือว่างานที่มันผ่านกระบวนการอบความร้อนความเย็นอะไรพวกนี้ฮะ สองจุดสอง คืองานฉุกเฉิน อะไรคือฉุกเฉิน ก็สิ่งที่มันไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นนะฮะ คือฉุกเฉินปัจจุบันทันด่วน สองจุดสาม งานอื่นตามกฎกระทรวง ก็ต้องไปดูนะครับ ฝ่ายบุคคลฝ่าย เอช อาร์ ไปดูนะครับว่างานอะไรในกฎกระทรวงที่ให้เขาทำล่วงเวลาได้ ข้อสุดท้าย สองจุดสี่ ข้อนี้เขียนกว้างมากครับ นายจ้างอาจให้ลูกจ้างทำล่วงเวลาได้เท่าที่จำเป็น ความจำเป็นมันคืออะไร ล่วงเวลานะครับ เกิดจากเขาทำงาน แปด ชั่วโมงทำงานปกติแล้วนะครับ มันมีความล้านะครับ ให้เขาทำตามจำเป็นกันนะครับ อย่าให้เขาต้องเกิดเหตุอะไร เนื่องจากทำล่วงเวลากันจนร่างกายโรยราเลยครับ หลักเกณฑ์การทำงานในวันหยุดนะครับ คล้ายกันมากเลย แทบจะเหมือนด้วยก็ได้กับหลักเกณฑ์การทำงานล่วงเวลา ซึ่งมีบัญญัติไว้ในมาตรา ยี่สิบห้า ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับ บัญญัติไว้ว่าไง บัญญัติว่าห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุด เว้นแต่กรณีต่อไปนี้ หนึ่ง ลักษณะหรือสภาพของงาน หนึ่งจุดหนึ่ง ต้องทำติดต่อกันไป ถ้าหยุดจะเสียหายแก่งาน หนึ่งจุดสอง หรือเป็นงานฉุกเฉิน หนึ่งจุดสาม นายจ้างอาจให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดได้เท่าที่จำเป็น เหมือนกันไหมฮะ เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าหลักเกณฑ์ของการทำงานล่วงเวลาเขาขึ้น อันดับแรกเลยคือต้องได้รับการยินยอมตกลงนะฮะ ต้องเป็นการตกลงกันนะครับ ยินยอมตกลงกัน แต่นี้เอาเรื่องนี้มาขึ้นก่อน คือเว้นแต่กรณีที่ให้ทำในวันหยุดคือ งานที่หยุดจะเสียหายแก่งาน เป็นงานฉุกเฉิน หรือว่าจะต้องให้ลูกจ้างทำเฉพาะเท่าที่จำเป็นนะครับ แต่หลักเกณฑ์คือห้ามทำนะครับ อันนี้เป็นยกเว้นนะฮะ จึงให้ทำ ก็คือเงื่อนไขที่ให้ทำในวันหยุดได้ หลักเกณฑ์การทำงานในวันหยุดนะครับ ข้อถัดไปคือข้อที่สอง นายจ้างอาจให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดได้สำหรับกิจการต่อไปนี้ กิจการใดครับ สองจุดหนึ่ง คือโรงแรม สถานมหรสพ งานขนส่ง ร้านขายอาหาร ร้านขายเครื่องดื่ม สโมสร สมาคม สถานพยาบาล ไม่ต้องแปลนะครับ สถานมหรสพคืออะไร เราไม่ค่อยได้ยินกันนะฮะ ในสมัยนี้ ก็คือ entertainment ทั้งหลาย แหล่งบันเทิงทั้งหลาย โรงหนัง โรง โรงเหล้า โรงเบียร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ สองจุดสอง กิจการอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ผมมีทำวงเล็บมาให้เป็นตัวเล็กๆนะครับ กิจการอะไรก็คือสถานบริการการท่องเที่ยว งานในป่า งานในที่ธุรกันดารงานขนส่ง และงานที่มีลักษณะหรือสภาพของงานต้องทำติดต่อกันไป ถ้าหยุดจะเสียหายแก่งาน ได้ยินคำนี้อีกแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าหยุดจะเสียหายแก่งาน ได้ยินอีกแล้วใช่ไหมฮะ ข้อสาม เพื่อประโยชน์แก่การผลิต การจำหน่ายและการบริการ นายจ้างอาจให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดเท่าที่จำเป็นตามข้อหนึ่งและสอง โดยให้ได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนเป็นคราวๆไป หลักเกณฑ์ข้อสองนี้คืออะไรกับข้อสาม ก็คือ สถานบริการต่างๆที่มันเปิด ไม่ใช่เวลาปกติ เกินเวลาทำงานสถานพักผ่อนหย่อนใจสถานแล้วแต่มันมีเข้ามาก็คือสถานพยาบาลนะฮะ ไม่มีโรงพยาบาลไหนแล้วครับ เปิดแปดโมงปิดห้าโมงเย็น ก็ต้องเปิดพูดง่ายๆสถานเหล่านี้หลักๆคือ เวลาในการทำงาน มันเกินเวลาปกติของคนอื่น หลักเลยนะครับ แล้วก็ข้อสามถ้าเป็นกระบวนการผลิตประโยชน์ของการผลิตเช่นโรงงานผลิตสถานที่ผลิตสถานที่จำหน่ายสถานที่บริการ ก็ให้ทำได้เท่าที่จำเป็น โดยได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนเป็นคราวๆไป นั้นสรุปแล้วการทำงาน ในวันหยุดก็ต้องได้รับความยินยอม การทำงานล่วงเวลาก็ต้องได้รับความยินยอมนะครับ การทำงานในวันหยุดก็ต้องได้รับความยินยอมครับ ผมได้เรียนในเรื่องของล่วงเวลานะครับล่วงเวลาก็คือ การทำงานนอกหรือเกินเวลาทำงานปกติซึ่งงานปกติทั่วไปก็คือแปดชั่วโมงนะครับ การทำงานในวันหยุดก็คือ การทำงานในวันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดประเพณี หรือวันหยุดพักผ่อนประจำปี การทำงานล่วงเวลาในวันหยุดคืออะไร ก็คือคุณมาทำงานในวันหยุดแล้วคุณยังทำต่อจากแปดชั่วโมงคือนอกหรือเกินเวลาทำงานในวันหยุดออกไปอีก ก็คือการทำงานล่วงเวลาในวันหยุด ตอนนี้ผมจะพูดถึงว่าแล้วทั้งหมดเนี้ย มันมีกำหนดไหมว่ารวมแล้วเนี่ย มันต้องเป็นกี่ชั่วโมงมันมีกำหนดครับ อยู่ในกฎกระทรวงฉบับที่สามเมื่อสิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับ ผมแยกเป็นข้อๆคือชั่วโมงทำงานล่วงเวลาข้อหนึ่งนะ ชั่วโมงทำงานล่วงเวลาในวันทำงานนะครับคือวันทำงานปกตินะ สองและชั่วโมงทำงานในวันหยุด และชั่วโมงทำงานล่วงเวลาในวันหยุดรวมแล้วสัปดาห์หนึ่งไม่เกินสามสิบหกชั่วโมง จบ ไม่ต้องอธิบายครับ ก็คือชั่วโมงในการทำงานล่วงเวลา ชั่วโมงในการทำงานวันหยุด ชั่วโมงในการทำงานล่วงเวลาในวันหยุดสัปดาห์หนึ่ง รวมกันแล้วไม่เกินสามสิบหกชั่วโมง จบนะครับไม่ต้องอธิบายเลยครับ อันนี้ผมมาขมวดให้เป็นข้อสังเกตของผมนะครับก็คือหนึ่งการทำงานล่วงเวลา ก็คือการทำงานนอกหรือเกินทำงานเกินเวลาทำงานปกติ ล่วงเวลาคือนอกหรือเกินเวลาทำงานปกติผมย้ำบ่อยมากเลยครับนอกหรือเกินเวลาทำงานปกติ สองการทำงานวันหยุดคือการทำงานในวันหยุดประจำสัปดาห์วันหยุดตามประเพณีวันหยุดพักผ่อนประจำปี สาม การทำงานล่วงเวลาในวันหยุดคือการทำงานนอกหรือเกินเวลาทำงานในวันหยุด นอกหรือเกินเวลาทำงานในวันหยุดล่วงเวลาในวันหยุดนะครับ สี่ ทำงานล่วงเวลาในวันทำงานปกติ ทำงานในวันหยุดและการทำงานล่วงเวลาในวันหยุดนั้นรวมแล้วสัปดาห์หนึ่งไม่เกินสามสิบหกชั่วโมงสามสิบหกชั่วโมงนะครับ ใครบ้าหวยก็เอาไปแทงกันนะครับ ข้อสุดท้าย ถ้านายจ้างฝ่าฝืนนะครับ มีระวางโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มีระวางโทษจำคุกด้วยนะครับ อย่าทำเป็นเล่นไปนะฮะ การที่ผมนำหลักเกณฑ์การทำงานล่วงเวลา การทำงานในวันหยุดมานำเสนอให้ท่านเนี่ยครับ ก็เพื่อให้ท่านที่เป็นลูกจ้างหรือนายจ้างหรือผู้บริหารงานบุคคล จะเรียกว่าฝ่ายบุคคลฝ่าย เอช อาร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ ได้ตระหนักครับ ว่ากฎหมายมีกำหนด แม้มันจะเป็นเหตุเร่งด่วน แม้บางครั้งเนี่ยสัปดาห์หนึ่ง ทำงานรวมแล้วเกินกว่าสามสิบหกชั่วโมงนะฮะหมายถึงล่วงเวลา ทำงานวันหยุดทำงานล่วงเวลาวันหยุดเกินสามสิบหกชั่วโมง ลูกจ้างก็ชอบครับได้เงินเยอะ หลายครั้งที่มันเกิด อุบัติเหตุในการทำงานเกิดขึ้น จากร่างกายที่มันฝืนสังขารไม่ไหว มีวิธีตั้งหลายวิธีครับในการปรับแก้ หาผลผลิตที่มากขึ้น ซึ่งผู้จัดการฝ่ายบุคคลหรือ เอช อาร์ สามารถนำมา ดำเนินการได้ไม่ใช่ให้เขาหักโหมอย่างนั้น คนแรกๆนะก็อยากได้เงินนะครับแต่ทำนานๆเข้าอยากพักผ่อนนะครับ ก็ถ้าท่านใดอยากเรียนปรึกษาก็โทรมาหาผมนะครับขอไม่เกินหกโมงเย็นนะครับ แล้วก็ ท่านใดนายจ้างท่านใดที่ต้องการทำ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ผมก็ ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้นะครับแต่นี้จะคิดค่าจ้างแต่การปรึกษาในเรื่องกฎหมายแรงงานประกันสังคมอะไรอย่างเงี้ยในทางปฏิบัติหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมยินดีให้ครับไม่ได้คิดค่าจ้างแต่อย่างใดแต่ถ้าไปวางระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ต้องคิดนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ทำวันสองวันเสร็จนะครับ ก็โทรติดต่อได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง สอง สี่ ฝากกดติดตามนะครับเพื่อติดตาม คลิปตอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์ถ้าท่านชอบนะครับ หรือถ้าหากว่าท่านเห็นเป็นประโยชน์ รบกวนฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ ทั้งหมดที่ผมนำเสนอในตอนนี้นะครับท้ายสุดนี้ผมก็จะร่ายกลอนนิดไว้ปิดท้าย วัตถุประสงค์ที่ผมทำสัมมาพาคุยนะฮะกับน้าต่อเนี่ยนะครับ ก็เพื่อต้องการให้นายจ้างลูกจ้าง คนทั่วไป กระบวนการของแรงงาน มันมีการพัฒนา และเป็นธรรมครับ ร่ายกลอนนิดไว้ปิดท้าย ในตอนสิบสองนี้นะครับ ตอนหางานหว่านหา ค่าจ้างหนัก ไม่เคยพัก มักทำโอ โห เงินหลาย วันหยุดไหนไม่เคยว่าง ทางตาไป วันไหนๆก็ไม่หยุด หลุดโลกเลย ชั่วโมงงาน สามสิบหก อย่าปกปิด ต่อสัปดาห์ ถ้าเกินผิด ติดคุกเฉย นายจ้างจึงพึงจำไว้ ไม่ละเลย อย่าลืมเอ่ยให้ยินยอมก่อนโอที สัมมาพาคุยตอนนี้ สวัสดีครับ
ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ